มารู้จักอาชีพดูแลคนป่วยผู้สูงอายุกันเนาะ เริ่มตั้งแต่เบสิกเลยนะคะ อันนี้สำหรับคนใหม่ที่ยังไม่เคยทำงาน ก่อนทักมาหาพี่ฟังคลิปนี้ให้จบก่อนนะคะ เพราะว่าทีมงานพี่มีมาจาก หลากหลายสาขาอาชีพนะคะ ทั้งครูสาวโรงงานหรือว่า ให้เทสตัวเองก่อนว่าเราจะทำได้ไหมเนาะจะได้ไม่เสียเวลาซึ่งกันและกันนะคะ ตั้งแต่เบสิกเริ่มต้นเลยเนาะสิ่งที่เราต้องทำคือเช็ดตัวเป็น เปลี่ยนแพมเพิร์สเป็น ยอมรับเช็ดอึเช็ดฉี่ให้คนป่วยได้นะคะ อันนี้คือ basic พื้นฐานเลย ต่อไปก็จะ advance ขึ้นมาอีกหน่อยนะคะ คือการจริงๆการดูแลเคสธรรมดาของพี่อะตัดผมตัดเล็บสระผมแบบแห้งนะคะ ก็ต้องทำเป็นให้ได้หมด แต่ถ้าไม่เป็นพี่ก็สอนหน้างานให้ได้เนาะ ในเคสที่ advance ขึ้นไปก็จะเช่น ดูดเสมหะ feed อาหาร ซึ่งก็สอนกันได้ไม่ยาก ล้างหน้าท้อง ล้างถุงไถ่หน้าท้อง ล้างไตนะคะ แล้วก็การดูแลคนป่วยหรือการรับจ็อบที่โรงพยาบาลอ่ะ มันก็จะมีแบบที่อะไรเยอะๆ คนไข้อาการหนัก แบบ รอ วัน สุดท้ายของชีวิตอย่างเดียว หรือว่าที่อาการหนักเลยที่ออกจาก ICU ใส่ อะไรนะออกซิเจน ใส่ เครื่องช่วยหายใจใส่ท่อใส่เจาะคอหรืออะไรก็แล้วแต่คืออะไรเยอะๆอ่ะ ทีนี้การนั่งเฝ้า อาชีพรับดูแลคนป่วยหรือผู้สูงอายุ หรือเวลารับจ็อบอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะทุกคน เฝ้าไม่ใช่เฝ้าเฉยๆนะ อันนี้ตอบคำถามสำหรับหลายคนเลย เข้าใจคำว่าเฝ้าไข้อ่ะ คือไปนั่งเฝ้าเฉยๆไม่ใช่นะทุกคน พยาบาลเขาจะมาตรวจตามรอบใช่ไหมเทฉี่ สมมติใส่สายยาง เราก็ต้องเทฉี่ตามรอบ พอพยาบาลเขามาจดแล้วเราก็ต้องเท หรือว่าถ้าคนไข้อึ หรือว่าถ่ายฉี่เลอะที่นอนเราก็ต้องเปลี่ยนผ้าปูที่นอนด้วย นะคะ มีผ้าขวางผ้าปู เสื้อผงเสื้อผ้าอันนี้ก็ต้องเปลี่ยน เช็ดตัวเสร็จแล้วก็ต้องเปลี่ยน ทีเนี้ยอะไรที่มันเป็นปัญหาที่นอกเหนือกว่านั้นน่ะ อย่างที่พี่บอกว่าถ้าอยู่ทีมพี่ พี่ก็ให้คำแนะนำหลังบ้านได้เสมอเนาะโทรมาถ้าพี่ไม่รับพี่จะโทรกลับ อันนี้คือแนวทางการ ทำงานนะคะ สำหรับอาชีพดูแลคนป่วยหรือผู้สูงอายุ หรือพูดง่ายๆก็คือ รับเฝ้าไข้ ใครสนใจทัก ทำงานทักมาได้นะคะ หรือว่านายจ้างจะจ้างทีมงานพี่ตุ๊กก็คัดคนให้เหมาะกับงานนะคะ